พูดถึง BG นิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็โค้ชง้วนเนี่ยในการคุมทีมนี่เอาจริงก็ฟอร์มภาพรวมๆก็โอเคนะคอมเมนต์แฟนไปในทิศทางบอกว่าไม่ต้องกลับมาหรอกนะครับอยู่กับทีมนั่นแหละแล้วก็เล่นในเจลีก2ไปนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกกันหน่อยนะฮะก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับประจำวันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ BG กับ True Bangkok นั่นเองนะครับผลจบลงด้วย BG เฉือนเอาชนะไป1-0นะฮะจากลูกยิงนาทีบาปของอิกซานฟันดี้นั่นเองนะครับใครได้ดูเกมนี้กันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะก็เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า BG ฟอร์มเหนือกว่าเยอะเลยนะครับเล่นดีมากนะครับถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ทำได้ดีเลยนะฮะสำหรับ BG นะครับซึ่งปกติก็จะตื้อๆนะฮะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเจอทีมเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยเก่งตามอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า2เกมก่อนหน้านี้นะครับเสมอกับลำพูนแล้วก็บุกไปแพ้โคราชมาแบบเสียฟอร์มเลยนะครับมาวันนี้นี่โอ้โหฟอร์มดุมากแล้วก็เกมรุกดูดีมากนะครับหลายๆคนฟอร์มดีนะทั้งโกมิสนะครับชินภัทรลีออกกฤษดากาแมนนะครับท็อปฟอร์มหลายคนเลยนะครับตัวสำรองที่ส่งลงมาก็เด่นมากนะครับเมลวินนะครับอิกซานอะไรพวกนี้นะครับ เกมรุกไหลลื่นเลยนะครับแล้วก็จังหวะจบเนี่ยก็มีตลอดทั้งเกมเลยเพียงแค่ว่าในบางจังหวะเนี่ยใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะฮะส่วนแบงคอกเนี่ยก็อาการเดิมๆนะหรือว่าหมดโปรแล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าช่วงใกล้จบเลกแรกทีไรเนี่ยก็เป็นประจำเลยนะครับพี่แบนแก้ไม่หายสักทีนะครับนะฮะในการที่จะรักษาฟอร์มก่อนที่จะปิดเลกนะครับ โดยเฉพาะ15ทีสุดท้ายนี่โดนกดอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับนะฮะคือหมดเรี่ยวหมดแรงไปหมดแล้วนะครับไล่บอลไม่ได้นะครับสวนกลับไม่มีนะครับอาการป้อแป้ป้อแป้นะครับนักเตะนี่ออกการล้าจัดๆเลยนะครับสำรองปีลงมาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ สุดท้ายนี่ก็เอาไม่อยู่นะครับโดนนาทีบาปจากลูกยิงของอิกซานที่ยิงสวยมากลูกนั้นนะครับพูดถึง BG นิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็โค้ชง้วนเนี่ยในการคุมทีมนี่เอาจริงก็ฟอร์มภาพรวมๆก็โอเคนะ8นัดทุกรายการก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวก็คือแพ้โคราชในเกมนัดที่แล้วนั่นเองนะครับต้องบอกว่าโค้ชง้วนรับจบของแท้นะครับคุณผู้ชมนะฮะแต่แค่ในลีกเนี่ยสะดุดมา2เกมนะครับเพิ่งมาชนะเกมนี้นะครับสะดุดแบบนั้นเนี่ยทำให้คะแนนมันก็ห่างจากจ่าฝูงหน่อยก็ทำให้อาจจะไล่ยากอยู่เหมือนกันนะครับบอกเลยว่ากดดันจัดเลยนะครับถ้าใครมารับงานต่อจากโค้ชง้วนเนี่ยนะฮะสำหรับโค้ชคนใหม่นะครับที่คาดกันว่าน่าจะมารับงานในช่วงเลกที่2นั่นเองนะครับไปพูดถึงแบงคอกกันนิดนึงนะครับก็ดูทรงแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะก็น่าจะหมดโปรนะครับถ้าทรงแบบนี้ในบุรีรัมย์หวานเจี๊ยบเลยนะครับนะฮะแข่งน้อยกว่า4นัดอยู่ด้วยนะครับสำหรับบุรีรัมย์แต้มตามหลังบียูอยู่3คะแนนถ้าชนะอีกเกมเดียวก็แต้มเท่าแล้วนะครับแต่ถ้าเก็บได้4นัดรวดเนี่ยก็จะฉีกไปเป็น9คะแนนเลยสำหรับบุรีรัมย์นะครับนะฮะดูทรงและไทยลีกปีนี้ก็น่าจะรู้ผลแชมป์ไวตามเคยปะเนี่ยนะครับ <laughs> ดูทีท่าและบุรีรัมย์น่าจะมานะครับถ้าเป็นแบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าบุรีรัมย์ชนะรวดเกมที่ตกค้างนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับสำหรับไทยลีกนะครับที่โปรแกรมนัดตกค้างของบุรีรัมย์ยังเหลืออยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือเบื้องหลังไทยลีกนะครับ ข้ามไปต่อกันที่ฝั่งเจลีกกันนิดนึงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอนโซเล่ซัปโปโรนะครับตกชั้นไปเจลีก2อย่างเป็นทางการนะครับหลังอยู่ลีกสูงสุดมาตั้ง8ปีเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเอายังไงกันต่อดีนะครับสำหรับอนาคตของสุภโชคสารชาตินะครับจะกลับไทยหรือว่าจะสู้กับทีมต่อในลีกรองนะครับอันนี้น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับก็มีข่าวลืออย่างหนักว่า BG ยื่นข้อเสนอให้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าเช็คเนี่ยมีสัญญากับซัปโปโรอยู่นะถ้าจะดึงกลับก็ต้องจ่ายค่าตัวกันนะครับงานนี้ก็ต้องรอดูคอมเมนต์แฟนไปในทิศทางบอกว่าไม่ต้องกลับมาหรอกนะครับอยู่กับทีมนั่นแหละแล้วก็เล่นในเจลีก2ไปนะครับหรือว่ารอข้อเสนอจากทีมในเจลีกก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ากลับมาเนี่ยก็ไม่รู้จะลงตรงไหนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า BG นี่ตัวทับกันไปหมดเลยนะฮะ ไหนจะเรื่องของมาตรฐานไทยลีกอีกนะครับก็จะทำให้ฝีเท้าตกแล้วก็หมดความท้าทายอะไรประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับส่วนพิธิเนี่ยล่ามคู่ใจของเจ้าเช็คก็โพสต์ข้อความในวันแบบเศร้าๆเลยนะครับเพราะว่าวันที่เลวร้ายมากนะครับซัปโปโรตกชั้นนั่นเองนะครับโดยพิธีนี่โพสต์บอกว่าเพิ่งรู้ว่ามันรู้สึกแบบนี้นี่เองนะก็เป็นอะไรที่เศร้าจริงๆนะครับนะฮะก็พิธีเองแกเพิ่งเคยเจอครั้งแรกด้วยนะครับอีกทั้งก็ผูกพันกับทีมมาอย่างยาวนานมากนะครับอยู่กับทีมตั้งแต่นู้นเลยนะครับชนาธิปไปค้าแข้งแรกๆเลยนะครับนี่ก็กินเวลาสักโอ้โห 7-8 ปีแล้วนะครับผมก็เข้าใจความรู้สึกดีนะครับในวันที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นวันที่วิกฤตจริงๆนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับพิธีแล้วกันนะครับให้ผ่านบนวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่านะครับฟ้าหลังฝนมันย่อมดีกว่าเสมอนะครับตกได้ก็ขึ้นได้นะครับสำหรับซัปโปโรผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็สู้กันต่อไปนะครับสำหรับซัปโปโรแล้วก็เจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับในถ้ายังอยู่ต่อนะครับก็เชื่อว่าน่าจะขึ้นชั้นกลับมาสู่เจลีกวันได้แน่นอนนะครับก็ต้องสู้กันต่อนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชูปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ